อันนี้กันกับเชนก็ยังเรียนอยู่ใช่ไหมหรือว่าไงอ่ะ
ตอนนี้
จบหรือยัง
ตอนนี้เรียนอยู่ครับ
ฝึกงาน เรียนอยู่
เรียนปศสี่ครับ
เรียนอะไรนะ
เรียนชั้นปปศสี่แล้ว
พศ
ซ้ำมาสองปีครับ
โอ้
ฮะ
ทีนี้หาสาระไม่ได้นะ โอ้ทางนี้
เฮ้ย
แม่งวิ่งติดกันวิ่งวิ่งติดกันไม่ได้ เอ้ยเอ้ยมึงลองวิ่งแซงไป เนี่ยเหี้ยคือติดเลยอะ ไปไม่ได้ละ
เออเฮีย ร้อยเลย
ด่านแคบเลยอะ ทำให้ดังมาหนึ่งที
โกโก้กลัว
มันต้องมีใครโดนสักคนนะ
ไม่ใช่กูนะ
เดินไปแล้ว
ไปเลยเฮ้ย
ยัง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  เอ้ยเอ้ยมันมันอยู่ด้านล่างหรือเปล่า กูว่าใช่
เชิญหน้าดีน้องเชิญหน้าดี
อืมเดโมกอร์กอน
โอเค เดโมกอร์กอนอ๋อไอตัวไอ
เดโมโกกอนกูเข้าแล้ว
ไอตัวดอกบัวนะ
ดอกบัว
ใช่ เฮ้ย
เจอเจอเจอ
มันมัน
เฮ้ย
มันอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
อยู่กับหอพึ่ง
ไหนไป
ไอ้เชี่ย
ซอมเลนอย่าไปหยอง ไปจริงละ
เฮ้ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วหนึ่ง
จาน จานกูพูดถูก
เอ้ยแล้วแล้วมึงจะเข้ามอไหนเนี่ยอ่ะ
ฮะ
มึงจะเข้ามออะไรวะ
มอรังสิต
มอรังสิตไง
ไม่รู้มอไหนอะ เข้าเข้ามอไหนก็เข้าอ่ะ
เอ้ยกู กูอุเทนนะ
เทเนาะ
เออผ่ามึงผ่านหน้าวิไลกู กูล่อ
เฮียกูกูจะผ่านนี่แกกู
อืม
กูกูอยู่เหนือกูอยู่เหนือ
แล้วคอนเหนือ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยด่านนี้งงไปหมดเลย ไอ้
โดน
ใครมีแมปมาเปิดแมปหน่อยดี
เอ้ยเครื่องมาไหนวะ คือเครื่องอยู่ไหนวะเนี่ย
แล้วมึงไม่อยู่ที่เดิม
งงไปหมดเลย แล้วหัวใจก็เต้นรัวๆเต้นไม่หยุด
ตามผมพึ่งอยู่นะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
เอ้า
เฮ้ย
แล้ว
เซอร์ไพรส์ motherfucker เอ้ากูโดนนะเนี่ยเรียบร้อย
อย่าไปอย่าไปอย่าไป โอ้โห
โกโก้กลัว
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วครับ กรีดแล้วกรีดแล้วกรีดแล้ว
สวยให้เพื่อนสวยสวย
โมโหแล้วนะ
ตัดแดกกำละ
เอ๊ะมันตามแบก มันตามไปตามมันตามอะไรมันตามไปใครตามใครไปไม่รู้ตามใครไปไม่รู้
ใครไม่ได้ตามกูแล้วกันนะ
ก็มาดิ
เอ๊ะก็มาดิอู้อู้กว่า
ก็มาดิน้องชาย
ไม่เอานะเกรงใจ
อ่าเนี่ยเสื้อ
เฮ้ยทีนี้ทางออกอ๋อทางออกนี่ อ๋อ อ๋อใช้ทางออกเอ้ยทางทางออกอยู่ตรงกลางเลยว่ะ
ใช่ไหมนะมั่วมั่วไว้นะ แล้วหัวใจมันดังไม่หยุดเลยเหรอ
แล้วมันซ่อมตรงไหนบ้างวะ
อยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ย
ก็มาดิ
อ๋อกูรู้แล้วเฮียกูรู้แล้วอยู่ไหน
อ้อ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ก็ก็กูอ่ะ
เขาไปตามคนที่ปั่นอยู่ในห้อง
อืมก็ก็กู
กลับมาอุ้มละ
โกโก้อุ้มแล้ว แขวนเสากลางชัวร์ พอใกล้สุด
เอ้ย เลิศ
เอ้ย
ที่สุดเลย
เชดเอาเรื่องหลุดแน่หลุดแน่
เก่าเกมว่ะ
หลุดไหมนะ ไม่หลุดอีกนิดเดียว
เอ้ยระวังนะ
งูอย่างไกลเลยว่ะ
ระวังมันตาแดงก่ำมันนะเหมือน <laughs> ไอ้เหี้ยเหมือนที่คนเล่นนะ
ตาแดงกึ่มมาก
ตาแดงก่ำ
<laughs> แม่งแม่งแม่งเลย
เอาว่ะจ้ะ
มัน
ตาแดงก่ำ
เออเฝ้ามันได้
เข้าเหรอ
ไม่เฝ้า
เฝ้ายืนยืนยืนอยู่ใกล้รู้เห็นออร่าอยู่เนี่ย
เหี้ยกูอย่างไกลเลยว่ะเฮีย
เอ้ยมันมาช่วยดิมาช่วยดิ
ไม่ไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่าง
ดึงดึงได้ไหมแทงหลัง
เอาโอเคไป เฮ้ย
เอ้ยตกตกใจมันฟักกี้โอ้เอ้าเอ้า
ใจน้อง เฮีย ใจหมดเลยสัตว์เลย
เอ้ยมัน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 ไม่เห็น เหรอวะ
ยิ้ว
ไอ้บิวแทงดิบิวไอ้บิวแทงกูหน่อยบิว
ดึงเลย
แทงเฮียเลย ไปไปลูกน้องลูกน้อง
นี่กันเพื่อนด้วยกูกันเพื่อนด้วย
ยิ้ว ป่างงงงเป็นหนึ่งสเต็ป
ไม่ตาม
โอ้ยเฮียเอ้ยโอ้ยเฮียห้องนี้มันทะลุเหรอ
ถูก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 กูไม่รู้
เต็บหมาแก่
อย่าเพื่อนไป
ไอ้กูเจอเครื่องแล้ว
<laughs> กัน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 ใครเข้าไปตอนนี้
เออ เออหมาแก่เว้ยเจอหมาแก่ละ
มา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 
เฮีย
เอามาดีน้องน้องน้อง
เอาเครื่องแตก
ไปโผล่ตรงนั้นได้ไง ร่มเปรี้ยวฮุกเดิมแน่เลยอะ ตอกมาไหน
ใช่ด้วยไม่อยากเป็นตัวฟรี
ไอ้มันมุดแล้วมันมุดมันมุดเอาไม่มุดนะไม่มุดไม่มุด
เอ้ยเจอ
ไหวชิวไหวชิวกำลังไปช่วยอยู่
มาเลยน้อง
กำลังวิ่งกำลังวิ่ง
เออไม่มีแทงหลังวะ
อือหือ
กูก็ไม่มี กูก็ไม่มี
ทะลึ่งทะลึ่งทำอะไรทำอะไร
เออเขาลืมกันไปแล้ว
เก็บนอน
เอามีใครไปมีใครไปแล้วมีใครไปไหมน่ะ
ไม่มีเลยไม่มีเลย
ไอ้ใครใครซ่อมเครื่องอยู่บนนู้นน่ะ
ใครไม่รู้
เอ้ยกูกำลังไปช่วยกูเอ้ยกูกูกำลังไปอยู่กูกำลังวิ่งเลยกูน้ำอยู่กูน้ำอยู่
คนจีนน่ะ เออนั่นดินั่นดิ
กูช่วยเองกูช่วยเองโอเคสวย
สวยสวยสวยนะ เอ้ยเฮียมันเข้าหลังเอ้ยน้องวู้เฮียประตูเป็นทางเดียวเฮีย ไม่ไหวแล้วสัตว์เอ้ย
ไม่ไหวแล้วนะ
อ่าเฮีย
เอ้ยมีมันมีบอลโล่บอลโล่
อ่ากูมีบัฟฟาโลทามมันมาดิน้อง
ไอ้มีคนมีคนแทงอยู่มีคนแทง
ไปไหวชิวน้องชิว
แฟน
เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 
เอ้ยแต่กูเจ็บเจ็บมาก
อย่าไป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  <chuckles> ขอทางหน่อย
โอ้ยเอาเฮียห้องนี้อีก ห้องนี้อีก
กระโดดกระโดดออกไปเลยกระโดดไปเลยกระโดดออกไปเลยกระโดดไปเลย
ไปแล้ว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 
แม่มีกล่องปะวะ
อุ้ย เอ้า
โกก็กู
แต่อยากลั่น อ๋ออย่างเด๋อเลย
กันมีฮิวไหม
มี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 
เออกูไม่มีวะ
อย่างเด๋อเลย
เนี่ย คุณจะหน้ามืดแล้วอ่ะ
ถอนดิ
เฮ้ย ตอนนี้ตอนนี้ตาทายนะ
ครับครับ
เพราะว่าเขาเข้าเกมละ
โอ้ยมันหวามาแล้ว
อืม
ไม่หมดเลยวะ
ใจแข็งไว้ใจแข็งไว้
วอน้อง
กำลังหาอยู่กำลังกำลังหาเครื่องซ่อมอยู่
เดินครึ่งตึกแล้วอ่ะ
ใจแข็งไว้ใจแข็งไว้
พี่ติดน้อง
แทงหลังนี่มีมีมีแทงหลังชัวร์
มีมีมีแต่ว่าเขาไม่อุ้มอ่ะ
มันเล่นรู้มากมันเล่นรู้มาก ให้ซ่อมเสร็จเลยไหมเนี่ย อะดรีนาลีนอะดรีนาลีน อะดรีนาลีน ไม่ใช่ทางตัน การเปิดประตูดิ เปิดสักประตูดิ
เออ
ประตูกลางก็ได้ เปิดไปเจ็บปะนะ
เปิดกูยากอ่ะแต่ถ้าเปิดหน้ามึงพอได้อยู่อ่ะ
เอ้ยเฮียเอ้ยเชื่อว่า
โอ้ยเฮียมันเข้าหลังกูเฮ้ยน้องไอ้เฮียมาประตูกูน้อง
มีใครอยู่
เฮ้ยก็ก็กลัว
เฮียกูก็กลัว กูก็กลัวเฮียช่วยด้วย
กูเจอเฮียแม่งวางมาตรงกลางเลย
เฮียกลัวจริงๆเฮียการเสียอะไรมาอะไรกูน้อง
เอ้ย เอ้ยใกล้เสร็จยังใกล้เสร็จยัง ไหนวะ
เฮียไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยที่นี่เป็นลินในฟัด
มาฮิวของพึ่งหน่อยได้ไหมอ่ะ
มันจะเปิดประตูเลยเฮียเข้าหลังกู เปิดไปน้องพี่เฝ้าหลังให้สบายสบาย
มึงอยู่ไหนวะเอาอยู่นี่
นี่ไง
มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับเก้าแปดแล้วเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อย
ไม่ทันแล้วน้องบอกเลย
เฮ้ยมันมาน่ะกูเห็นมันมาเอ็มทีดูดิ
ตอนนี้กูรอดว่ะ เท่าที่ตอนนี้กูรอดอ่ะ
โทษทีนะที่พวกกุโก เอ้ยเฮ้ย อ๋อหลุดรอดรอดรอดโอเค
ฮ่า
อีกประตูเสร็จดีไหมอ่ะเสร็จไหมอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวผมไม่เสร็จอะออก
โอ้โหท่ออยู่นี่พอดี สวย
โทษทีนะที่
อ๋อโอเค
ไม่ใช่ตัวฟรีว่ะไม่ใช่ตัวฟรีว่ะน้องโทษที
พวกกุโก
ตอนนี้จานเพิ่งไปแล้วใช่ไหม
ค่ะไปแล้ว
ไอเจมีอะไรจะบอกไหม
อืม
ฮะ
มีอะไรจะบอกไหม